ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าที่หนึ่งหากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้าหากว่าเราลงมือทำ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Sawittha Roth หรือแหล่น้อยคนผู้ไคแน่ไทยอุดรธานีจ้าและก็เป็นคนทุกที่ทุกหม่องนะคะ ตอนนี้มาอยู่เยอรมันค่ะ ก็เป็นคนที่เยอรมันค่ะ แหมกวนจังเลยนะ อย่าเพิ่งกดไลค์ค่ะ อย่าเพิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ ฟังให้จบก่อนดีไหมคะ ถ้าชอบค่อยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ค่ะนะคะมื้อนี้จริงๆแล้วอยากจะไลฟ์สดนะ แต่ยังทำไม่ได้พี่น้อง เขาไปอ่านยังบ่เข้าใจค่ะ เขาบอกว่าเรายังไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด กำหนดของเขาเจ้าก็คือว่ามียอดติดตาม 1,000 คนแม่นบ่แม่นคะแต่ว่าเพื่อนๆบางคนที่ไลฟ์สดมากก็ดูประวัติกันนะ บางคนก็ไม่ถึง 1,000 เขาก็ไลฟ์ได้นะคะ เก่งจังเลยอ่ะ อยากจะเก่งบ้างอ่ะ แต่จะพยายามไลฟ์สดให้เพื่อนดูนะคะ พยายามจะไลฟ์สด วันนี้ขออัดคลิปก่อนดีกว่านะคะ ก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆ ให้กำลังใจตัวเองด้วย บอกตัวเองทุกวัน ให้กำลังใจตัวเองทุกวันนะ ให้กำลังใจตัวเองทุกวัน ตื่นเช้ามาจะบอกว่า โอ้วันนี้ฉันโชคดี ฉันต้องมีความสุข ฉันต้องโชคดี ฉันต้องเจอแต่สิ่งดีๆ ฉันต้องมีกัลยาณมิตรที่ดี บอกเจ้าของคู่มือค่ะ และก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกแรงใจกำลังใจ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณคนรัก ขอบคุณตัวเองในทุกวันเลยนะ บอกอย่างนี้ ตื่นเช้ามาบอกเจ้าของตลอด ว่าฉันต้องมีความสุขเนาะการขอบคุณ ขอบคุณหมดมื้อ ขอบคุณหมดมื้อ ดีค่ะ แม่นบ่แม่นนะคะ การขอบคุณเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เชื่อว่าทุกคนคงชอบคำว่าเร็วๆ ไวๆ เร็วๆ แม่นบ่แม่นคะสำเร็จเร็วๆ รวยเร็วๆ ถึงเป้าหมายเร็วๆ ถืกบ่ถืกคะแต่มีสิ่งเดียวเด้อที่คนทั้งโลกเลยบ่อยากได้เร็วอีหยังเอาคันฮู้ตอบมาดู ตอบไม่ได้แล้วสิ แต่บางคนก็ตอบได้นะ คือความตายค่ะ ความตายบ่มีไผอยากได้เร็วแม่นบ่แม่นคะถูกบ่คะนี่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนอยากได้มาเร็ว ถูกปะคะ เหมือนกันค่ะ ความสำเร็จไม่มีใครหรอก อยากจะได้ช้า ทุกคนอยากสำเร็จเร็วทั้งนั้น เฮาสำเร็จไว เฮาก็มีเงินไว เฮาก็รวยไว แม่นบ่แม่นคะ อยากจะรวยไวหรืออยากจะรวยช้า ทุกคนอยากรวยไวค่ะ จริงไม่จริงนะคะ ตัวดิฉันเองนี่แหละอยากจะรวยไวเหมือนกัน เลยต้องมาทำคลิปให้เพื่อนดู จะได้มีคนมาติดตาม จะได้มีคนมาดู เราก็จะได้มีตังค์ ทุกคนก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนทำคลิป เพื่ออยากให้มีเพื่อนๆมาติดตาม เพื่อนๆมาชม คนที่จ่ายเงินบ่แม่นเฮา แม่นบ่แม่นคะ ไม่ใช่ตัวเราเองที่จ่ายเอง แล้วก็ไม่ใช่ตัวเพื่อนที่จ่ายเรา ถูกไหมคะ แต่เป็นเจ้าของเขาที่จ่ายให้เรา มิฉะนั้น รักกันดีกว่าเกลียดกัน สามัคคีกันดีกว่าแตกแยก เรามาช่วยกัน ช่วยกันทำให้เพื่อนๆ ทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จเร็วๆ ดีไหมคะ ช่วยกัน คนที่จ่ายเงินบ่แม่นเพื่อน บ่แม่นเฮา แม่นบ่แม่น เป็นเจ้าของเขา เจ้าของช่องที่เราทำ เขาจ่ายให้เรา มิฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปอิจฉากัน มีแต่สนับสนุนกัน ช่วยเหลือกัน ช่วยดันกัน ดันกันให้ไปถึงเป้าหมายเร็ว ดันกันให้ไปสำเร็จ สำเร็จไว ทุกคนจะได้มีตังค์ จะได้รวย เฮาสิบ่ได้ทุกข์ยาก ดีบ่คะ เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก ถูกบ่ถูกคะ เกิดเป็นไก่มันยังชน เกิดเป็นคนมันต้องสู้ สู้เท่านั้นถึงจะชนะค่ะ แม่นอีหลีค่ะ เราทำวันนี้ เราทำเพื่อความสุขความสบายในบั้นปลาย ในความสำเร็จมันจะยั่งยืน วันนี้เราพากันมาทำคลิปลงให้เพื่อนดู เราเอาความสุขของเรานั่นแหละ มาให้หมู่เบิ่ง บางคนก็มีความสุขกับการกิน บางคนก็มีความสุขกับการเที่ยว บางคนก็มีความสุขในการทำอาหาร บางคนก็มีความสุขในการทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่เราทำ เรามีความสุขเราถึงทำ แม่นบ่แม่น คงไม่มีใครหรอกทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบและไม่มีความสุข ถูกปะคะ พวกเราทุกคนพากันมาถ่ายทอดความสุขของเราให้เพื่อนได้ดู ให้เพื่อนได้เห็น ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่เขาเห็นความสุขของเราแล้วเขารังเกียจไม่มีค่ะ ทุกคนมีความสุขกับเรา เขาเบิ่งเขาก็มีความสุขคือกันกับตัวดิฉันเอง ตัวดิฉันเองดูเพื่อนนะฉันมีความสุขนะ บางคนก็ไปตกปลา บางคนก็ขับเรือท่องเที่ยว บางคนก็ขับรถชมวิว บางคนก็กินส้มตำอร่อย บางคนก็กินก้อยจุเลือดบอกมาแล้ว ปากแดงเลยเห็นไหมเนี่ย กินลาบเลียด <laughs> นะคะ จริง ทุกคนถ่ายทอดความสุขมาให้เพื่อน ถ่ายลงมาเลยค่ะ ให้เพื่อนดู ใครๆก็ชอบดูความสุขกันทั้งนั้น ไม่มีใครหรอก ที่จะถ่ายทอดความทุกข์ให้เพื่อนดู แมนบอแมนคะความทุกข์ทุกคนมี และก็มีไม่เหมือนกัน และไม่มีใครกล้าลงความทุกข์หรอกค่ะเขาลงความทุกข์ไป คนที่เขาดูเขาก็ใจห่อเหี่ยวด้วยถูกปะถูกคะแต่ไม่มีใครหรอกค่ะลงความทุกข์มีแต่ทุกคนลงความสุข ความสุขมาให้เพื่อนดู เพื่อนๆก็ชอบดู บางคนเด้อสิเว้าสู่ฟังเด้อตัวดิฉันเองนะเบิ่งคลิปนะแต่ก่อนดูคลิปเพื่อแค่ผิวเผิน ดูคลิปแค่ผิวเผิน แต่ทุกวันนี้ดูเพลินนะ ดูเพลินค่ะ เพื่อนบางคนอ่ะคลิปสั้นอ่ะ2 นาทีนิดเดียว กดคอมเมนต์กับกดบ่ทันพี่น้องเอ้ยได้ไปเปิดใหม่ได้พี่น้อง <laughs> ได้ไปเปิดเบิ่งใหม่แล้วก็อันกัน1 นาทีกว่าเลยกดเลย กดเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เลยนะคะ เป็นจังซั่นค่ะพี่น้องเอามีได้บางคนอ่ะ บางคน2 นาที บางคน1 นาที 80 1 นาที 50ก็มี บางคนน่ะได้เข้าไปเบิ่งได้รีเบิ่งรอบสองอ่ะพี่น้องเพราะมันคอมเมนต์บ่ทันจริงค่ะนะ อยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการทำทุกอย่างนะทำทุกอย่างขอให้มีความสุข บางครั้งน่ะ เราทำงานเครียดมาทั้งวัน แล้วก็ลองทำบ้าๆดูบ้างนะคะเพื่อน บ้าแบบใดย่างลงทงลงทาย่างเข้าป่าร้องลำทำเพลงไป สุดทางตะโกนพี่น้อง อยากเว้าหยังเว้าโลดเว้ากับนกเว้ากับกาทำแบบบ้าๆแล้วมีความสุขคุณทำไหมอ่ะ ตัวดิฉันเองทำบ่อยนะ แบบบ้าๆบ้าแล้วมีความสุข หัดยิ้มให้ตัวเอง หัดชมเชยตัวเอง หัดบอกว่าตัวเองสวยตัวเองเก่งนะคะ คงไม่มีใคร บอกว่าตัวเองผู้ให้แมนบอแมนรู้จักคำว่าผู้ให้ไหมคะ ก็คือไม่สวยไม่หล่อ เราต้องรู้จักชมตัวเองว่าเราสวยเราหล่อ เพราะไม่มีใครสวยเหมือนเรา แมนบอแมนคะยิ่งเราได้ไปอยู่กลางทุ่งนานะมีเราคนเดียวนะ เราสวยที่สุดเลย ไม่เชื่อลองดูสิ ลองไปกลางทุ่งนาและมีเราคนเดียว ยืนโดดๆนะนั่งเกเรก็มียืนแล้วก็ถ่ายตัวเองโอ้สวยสวยสวยบอกตัวเองเลยค่ะชื่นชมตัวเอง รู้จักให้กำลังใจตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ สามีภรรยากันก็เหมือนกัน เราต้องรู้จักบอกรักเขาบ้าง บอกรักเขาทุกวันนะคะแต่ว่าเว้ากันตรงๆเด้อผัวเมียกัน ถึงเขาจะรักเรามาก แต่ก็ไม่เท่ากับเรารักเรานะมิฉะนั้นต้องรักตัวเองให้มากๆ ดูแลร่างกายตัวเองให้ดี อยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำเกิดมาชาติเดียวพี่น้อง เกิดมาชาติเดียวเฮ็ดเลยค่ะ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดขอแต่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และทำให้ตัวเองมีความสุขเฮ็ดไปโลดค่ะทำความดีเข้าไว้ และความดีจะสนองความดีกลับมาให้เรา อันนี้บอกตัวเองประจำด้วยนี่บอกตัวเองประจำฉันทำความดีนะฉันต้องทำความดี บอกค่ะ เฮามาอยู่เมืองนอกเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮาบ่ได้ไปใส่บาตร บ่ได้ไปวัด แต่เราก็ทำความดีได้เราทำบุญได้นะ จริงค่ะ บุญของที่ดิฉันเฮ็ดก็คือหยังคือ เอาอาหารไปให้นกให้เป็ดให้ห่าน เนี่ยค่ะ เป็นการที่เราให้เขาเราได้ทำบุญด้วยเขากินอิ่มเขาก็มีความสุข เราเป็นผู้ให้เราก็มีความสุข นะคะ การที่ทำบุญไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัด เฮาไปพ้อคนเดิน นำถนนหนทางที่เขาเจ้าบ่มีอยู่มีกินเบิ่งเขาเจ้าลำบากถ้าเกิดว่าเฮาพอมีอยู่มีกินแบ่งปันเขา5 บาท10 บาท20 บาท เขาดีใจค่ะ แต่เราดีใจมากกว่าเขานะเพราะเราเป็นผู้ให้ แม่นบ่แม่นคะ ทุกคนเป็นคนดีค่ะ เชื่อ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอยากถูกหวยรวยทรัพย์กับไม่ซื้อ อยากมีชื่อนักประพันธ์ผัดวันเขียน อยากจะเก่งใยเล่าเจ้าไม่เรียน ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ชูฟ